เคยสงสัยไหมว่า นิคมอุตสาหกรรมที่มีโรงงานมากที่สุดในไทยมีที่ไหนบ้าง วันนี้เราจะพาไปชม top 5 นิคมที่มีโรงงานหลากหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ จนถึงเคมีภัณฑ์ อันดับ 5 นิคมอุตสาหกรรมบางปู ที่มีโรงงานหลากหลาย และเป็นที่นิยมทำงานของคนไทย อันดับ 4 เขตส่งเสริมอุตสาหกรรม Navanakorn ปทุมธานี มีโรงงานขนาดใหญ่หลายแห่ง อันดับ 3 นิคมอุตสาหกรรม EasternSeaboard ระยอง โรงงานยานยนต์ โลหะ อิเล็กทรอนิกส์ และการบิน อันดับ 2 AmataCity ระยอง โรงงานเหล็ก โลหะ ยาง พลาสติก และยานยนต์ และอันดับ 1 AmataCity ชลบุรี รองรับโรงงานยานพาหนะไฟฟ้า ธุรกิจดิจิทัล หุ่นยนต์ การบิน และชีวเคมีภัณฑ์ นี่คือ 5 นิคมอุตสาหกรรมที่มีโรงงานมากที่สุดในไทย อย่าลืมกด subscribe และติดตามเราเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป